ทุกคนมาดู ผลที่ได้จากการหมักประมาณ 3 เดือนนะคะ ของเราก็จะได้เป็นปุ๋ยมาประมาณเนี้ย เห็นไหม สวยงามมากเลยนะคะ มันก็จะเหมือนดินเลยนะคะ เหมือนกับดินเลย มันเป็นปุ๋ยหมักที่เกิดจากการหมักนั่นแหละนะคะ เราก็ ไปเขี่ยขึ้นมาพักไว้นะคะ ไปตักมาพักไว้ ใน เราพักไว้ในกล่องโฟมประมาณนี้เพื่อให้มันแห้งนะคะ ไม่ให้มันแบบ แฉะนะคะ ถ้ามันยังแฉะอยู่เราก็ทิ้งไว้ในโฟมก็ได้ค่อยมาพลิกด้านมันนะคะ เห็นไหม เวลามันย่อยเนี่ยมันจะเหมือนดินเหมือนกับปุ๋ยคอกทั่วไปที่เกิดจากการหมักเลย ดูแทบไม่ออกเลยนะคะ บางคน ก็ยังงงอยู่ว่ามันยังมีใบไม้อยู่มีใบไม้ยังเป็นถือว่าเป็นธรรมดานะคะ ถ้าสมมติว่า บางคนเขาเอาไปร่อนนะ ถ้าร่อนมันก็จะ สวยงามนะร่อนแล้วไปขายนะคะ เห็นไหม เราก็ยังไม่ได้ร่อนนะ ถ้าเราใช้ในบ้านเราก็ไม่จำเป็นต้องไปร่อนก็ได้ เราก็ กำนะคะกำเนี่ย ไปสักกำหนึ่งกำมือต่อหนึ่งกระถางนะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบ ร่อนออกหมด ถ้าเราใช้ผสมปลูก ในกระถางยิ่งไม่จำเป็นต้องร่อนเลยนะคะ เพราะว่าพวกที่มันเป็นกิ่งใหญ่ๆเงี้ยมันก็จะเป็น ช่วยเหมือนกับว่าแทนที่เราจะใช้ใบไม้มาผสมเราก็มีอยู่แล้วพวกกิ่งใหญ่ๆเนี่ยนะคะ ก็ใช้ปลูกได้เลยนะคะ นี่ โอเคค่ะ